หาอะไรอยู่
มาดูจักรยานครับ
ขี่เอง
ครับ
เอามีเกียร์หรือเอาธรรมดา
เอาธรรมดาฮะ แม่บ้านแม่บ้านอะไรทำนองเนี้ย
มันจะมีอันนี้ทรงแม่บ้านกับอันนี้ทรงสปอร์ต
นะฮะ
ชอบทรงไหนสปอร์ตมันจะคล่องตัวหน่อยแต่ถ้าเผื่อใส่กระโปรงขี่แม่บ้านใส่กระโปรงขี่ก็จะเป็นทรงแม่บ้าน
สปอร์ตแพงไหมครับ
ถ้าตัวนี้เป็นรุ่นล้ออลูมิเนียมล้อแบบไม่เป็นสนิม1,950แล้วก็ถ้าเป็นธรรมดาล้อเหล็กก็จะอยู่1,650
1,950 ไอ้ธรรมดาแบบไหนฮะอยู่ไหน
ก็จะคล้ายๆอย่างเงี้ยแต่ว่าล้อเป็นเหล็กมันก็จะขึ้นสนิมได้
อ๋อแต่อันนี้
อันนี้ล้อมีเนียมไม่เป็นสนิมโดนฝนได้
ทนพันเท่าไหร่ฮะ
1,950
ลดให้ผมได้ไหม
ก็ไป1,900ไป
<laughs> ลด50 บาท
ในห้างก็2,000 กว่านะนี่ขายถูกกว่าห้างเยอะแล้ว
เอาครับครับเอาครับ
อันนี้จะมีสีดำกับสีทองเอาสีอะไร
นะฮะสีทองขอดูหน้าตาได้ไหม
เดี๋ยวเอารูปให้ดูก่อน
แต่สีดำก็จะดูแข็งแรงนะฮะ
อันเนี้ยสีดำกับสีทอง
อ๋อ อ๋อนี่สีทองใช่ไหม
อันนี้ข้างหน้าดำข้างหลังทอง
อ๋อจะออกไข่ๆหน่อยไหม
มันจะออก ไม่ไข่อะเข้มกว่าไข่อะออกน้ำตาลอ่อนอะ
อืม เอออันนี้ก็ไอ้นี้
ชอบสีไหน สีทองมันไม่ค่อยซ้ำใครใส่สีดำมาเยอะ
ฮะ
อ่ะชอบแล้วแต่ชอบเลย
แล้วตัวจริงมันอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวเราแป๊บนึงก็ไปเอาชอบสีไหน
นะฮะขอชมหน่อย เออ โอ้ เออสี มันก็สวยดี โอเคครับ
ชอบสีไหน
ผมต้องเลือกแล้วล่ะว่า ผมจะเลือกใครนะฮะระหว่างสองคนนี้ฮะ โอ้
สวยคนละแบบ
รักพี่ รักพี่เสียดายน้อง <laughs> เออ เอาอันนี้ครับตัดสินใจยาก ถ้าไอ้นี้สีนี้ก็จะโดดเลย
ขี่กลางคืนไหมอ่ะถ้าขี่กลางคืนก็เอาสว่างหน่อยจะได้มองเห็น
เอาเลยฮะ เออใช่ สองจิตสองใจฮะ
ชอบทั้งสองสี
ครับแต่อันนี้มันดูลุยฮะ
หรือจะชอบดำเอาดำ
อ่ะดำครับเบสิกไว้ก่อนฮะ
เอาดำนะโอเค
ต้อง ประกอบใหม่ใช่ไหมฮะ
อาจจะต้อง ขันให้จับให้ตรงก่อนแล้วขันแน่น
ครับครับครับ
มันไม่ตรง
มันก็ดูแข็งแรงดีฮะ ดูสมบุกสมบันดี ไอ้ผมก็ตัวไม่ใหญ่มากก็น่าจะโอเคอยู่ ขันน็อตประกอบร่างนะฮะ สมาชิกใหม่ของผมนะฮะ โอ้เดี๋ยวผมช่วยฮะ โอเคขันน็อตนะฮะ โอเค ต้องให้มันตรงนะฮะ
ตรงไหม
นิดหน่อยฮะมันจะอีไปทางนี้นิดหน่อย
เอาแฮนด์มาทางนี้
มันจะเอียงไปทางนู้นนิดหน่อยฮะ
เนี่ยอ่ะ เยอะไปไหม
นิดหนึ่งฮะ
เอาไปทางนี้อีกหรือว่าเอากลับมาทางนี้
ทางนี้นิดหนึ่งฮะ
มาทางนี้นิดนึง
ครับโอเคครับ
อ่ะ พอไหม ดูกระยางก่อนนะ
มองเห็นยางใช่ไหมฮะ
ดูกระยางว่านี่ยังไม่ขัด ดูกระยาง
อ๋อ อ๋อครับน่าจะได้อยู่มั้งผมว่า
ตรงนะ
น่าจะได้อยู่ โอเค ถ้ามันไม่ตรงมันจะเป็นยังไงครับ
ก็เวลาขี่แล้วมันก็จะรู้สึกว่ามันไม่ตรง
อ๋อมันจะต้องอ๋อมันจะอ๋อต้อง
ก็ไขที่ตัวเนี้ยคลายหลวมแล้วก็จับให้ตรงแล้วขัน
ปรับ อ๋อปรับเอา
เดี๋ยวเสร็จแล้วลองขี่ตรงนี้สักรอบนึงถ้าตรงไหนไม่พอดีเดี๋ยวปรับให้
ครับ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 โอ้เยี่ยมเลย
มีอะไรก็ขี่มาหาได้เปิดทุกวัน
ครับครับ
จะปรับอะไรเพิ่มก็มา
ครับ
รับซ่อมด้วย
ครับ
แล้วก็เบาะเนี่ยก็ปรับสูงปรับต่ำได้นะ
นี่
ลองคล่อมดูว่าสูงไหมป่ะ เอาเตี้ยลงได้ แต่ต้องขันให้แน่นทุกจุดเลย
เออ โอ้เรื่องเยอะเหมือนกันนะฮะเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย ว้าว นี่ฮะต้อง ขันกันใหม่เลยฮะ เพราะ ทีเดียวขอเอาอยู่เลยฮะเอาแบบ ลากยาว ขันทุกจุด ทุกอย่างต้องเข้ารูปทุกจุด เหตุที่เขาคลายมาเพราะว่าไม่ให้มัน
เขาประกอบมาแค่เป็นคัน
อ๋อ
โรงงานเขาจะไม่ได้เช็คอะไรให้เอาประกอบเป็นคันแล้วเราก็ต้องมานั่งทำทุกอย่าง
อ่า นึกว่าแบบหลวมๆไว้ก่อนเนี่ยเดี๋ยวมันจะแน่นไป
โรงงานเขารีบๆทำให้มันเป็นคันแล้วที่เหลือเรามาเช็คเอา
อ๋อ อ๋อ อ่า น็อตเยอะเหมือนกันรถคันนี้ เอาเรื่อง น็อตเยอะนะฮะรถคันนี้ อ๋อเรื่องเยอะเหมือนกันนะครับ เอาเรื่องอยู่ ว้าว อู้ อู้ ใช่เลยฮะ เยอะฮะ ตะแกรงนะฮะขันตะแกรง เวลาผมขี่แบบ พังไปกับมือเลยนะครับเวลาผมขี่อ่ะ
อย่าขี่กระแทกลงฟุตบาทอ่ะไม่ได้นะ
ทำไมไม่ฮะ ผมคงไม่ทำอย่างนั้นแน่
เห็นบางคนขี่บนฟุตบาทแล้วก็ กระแทกลงมาเลยอย่างนั้นไม่ได้นะ
อ๋อ ไม่ผมต้องถนอมมันฮะ ต้องใช้มันยาว
ถ้าขี่ดีๆอ่ะเขาขี่กันเป็น10 ปีนะแต่ถ้าคนที่ชอบกระแทกบ่อยๆอ่ะมันก็จะเสียไว
อ่า อันนี้ผมจะใช้มัน
แต่ที่ร้านรับซ่อมทุกอย่างมาซ่อมได้
ครับดีเลยฮะ
แล้วก็ยางลมอ่ะ2-3 อาทิตย์เติมครั้งหนึ่ง
ครับ
ไม่ต้องรอแบนแล้วค่อยเติมพอมันเริ่มอ่อนๆก็เติมเลย ส่วนมากลูกค้าแบนแล้วค่อยเติม
อืม
แล้วยางมันจะเสียไว
ครับโอ้ โอ้
จะเติมลม
เติม
หน่อย
ทีนี้ก็เป็นเรื่องของลมแล้วครับทีเนี้ยนี่ฮะ ระบบนี้ฮะดั้งเดิม ผมก็ใช้แบบนี้อยู่
แล้วก็ตรงโซ่ถ้าจอดตากฝนนะหยอดน้ำมัน
เอาละฮะทีเนี้ย ถ่ายให้ดูเป็นพิธีไป เอาแค่นี้ฮะสมาชิกใหม่ผมนะฮะเนี่ย เพิ่งไปถอยมาฮะ1,900ต้อนรับปีใหม่นะฮะของขวัญให้ตัวเอง เอาไว้ลุย